สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 28 เมษายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็บ่ายๆ นะครับเนาะ บ่ายๆ ของวันจันทร์นะครับเนาะ คลิปนี้ก็จะมาแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้เอฟซีทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ หลังจากช่วงเช้าลงแนวทางของรัฐบาลไทยไปแล้วนะครับ ใครเป็นของรัฐบาลไทยก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ก็สายๆ มาเป็นของฮานอยนะครับ ของฮานอยเข้าไปรับชมรับฟังได้ ถ้าไม่เห็นก็กดรูปคนซ้ายมือนะครับเนาะ เข้าไปค้นหาได้เลย คอฮานอยนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นของคอตำลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนา หรือว่าตำลาวที่หลายคนเรียกกันนะครับ เอฟซีทางช่องเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ วันนี้วันจันทร์มีทั้งนอยทั้งลาวนะครับเนาะ ลาวพัฒนาก็จันทร์พุธศุกร์นะครับ โดยประมาณอาทิตย์ละ 3 วันนะครับเนาะ ส่วนของรัฐบาลไทยก็รอไปก่อนนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับ ฆ่าเวลานะครับเนาะ แก้เซ็งแก้เหงา 5 บาท 10 บาทก็ว่ากันไปนะครับเนาะ รัฐบาลไทยก็วันศุกร์นะครับ วันศุกร์รอลุ้นกันนะครับเนาะ ศุกร์ก็ให้จะออกมุงออกจานะครับเนาะ ใครจะได้เฮหรือใครจะได้เฮหรือไม่ได้เฮก็วันศุกร์รู้เรื่องนะครับเนาะ ออกวันศุกร์ก็ ถ้าใครโชคดีมีโชคก็ วันเสาร์อาทิตย์หยุดก็ฉลองกันได้เลยนะครับเนาะ ออกวันศุกร์ ก็คลิปนี้ก็เป็นของลาวพัฒนาไปก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิม ก็คลิปพาน้องนนท์มาไหว้เสด็จพ่อ ร.5 นะครับเนาะ ที่ป้อมพระจุล เสร็จก็ปั่นจักรยานออกกำลังกาย เสร็จก็นั่งพักริมทะเล ริมเขื่อน ริมเจ้าพระยานะครับเนาะ กินขนมนมเนย กินน้ำกินท่าก่อนกลับบ้านนะครับเนาะ เหมือนเช่นเคย แดดร่มลมตกนะครับ ช่วง 5 โมงเย็น 4 โมงเย็นนะครับเนาะ บรรยากาศดีๆ ชมธรรมชาติสวยๆ ไปนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อนะครับ นานๆ มองหน้ากันนะครับเนาะ จะได้ไม่เบื่อ ดูธรรมชาติสวยๆ บ้านเรา เจริญหูเจริญตาฝ่านะครับเนาะ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ แนวทางก็ย้ำอีกนะครับเนาะว่าเป็นเพียงแค่แนวทาง ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะ เป็นเพียงการคาดคะเนเท่านั้น คาดคะเนถูกก็ดีไปนะครับเนาะ คาดคะเนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่เหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ สำหรับคอตำลาวนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ดูผลก่อนครับเนาะ ผลเมื่อวาน เมื่อวันศุกร์นะครับ ไม่ใช่เมื่อวาน เมื่อวานวันอาทิตย์นะครับเนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์ที่ 25 นะครับเนาะเลข 6 ตัวนะครับ ลาวพัฒนาจะคล้ายๆไทยนะครับเนาะ เลข 6 ตัวนะครับเนาะ แต่ว่าต่างกันที่ไทยเลข 6 ตัวเป็นรางวัลที่ 1 นะครับเนาะแล้วก็เลข 2 ตัวล่างนะครับ แต่ลาวพัฒนาเขา 6 ตัวนี้เขามีทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างรวมมัดรวมเลยนะครับเนาะ ความเหมือนที่แตกต่างนะครับเนาะลาวพัฒนากับไทย ก็ เลข 6 ตัวคือ 9057 แล้วก็ 41 นะครับ 905741 2 ตัวล่างก็ 57 นะครับ แต่บางที่ก็ 90 นะครับเนาะ แล้วแต่บางที่แต่ส่วนใหญ่จะ 57 กันครับเนาะ 2 ตัวล่าง 57 2 ตัวบนก็ 41 นะครับ 3 ตัวบนก็ 741 นะครับเนาะ57 กับ 741 57 เราก็ได้ไปเด้งหนึ่งครับตรงๆเลย ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ บ่าวสามให้เด่น 5 รอง 4 นะครับ ก็จับคู่ 52 53 57 แล้วก็ 58 เน้นไปที่ 57 58 แล้วก็ 47 นะครับเนาะเข้าตัวเน้นตรงๆ ไม่ต้องกลับเลยครับเนาะ ใครตามบ่าวสลามก็ดีใจด้วยครับเนาะใครตาม ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับก็ชมเพื่อความบันเทิงครับเนาะเมื่อวันศุกร์บ่าวสามก็ไม่ว่างครับเนาะลงคลิปให้ก็ลงในช่องชุมชนให้เหมือนเดิมนะครับ ช่องชุมชนให้เหมือนเดิม บ่าวสามไม่มีกลุ่มนะครับเนาะ ไม่ทำกลุ่มลงในช่องชุมชนให้อย่างเดียวนะครับเนาะ ก็ ใครโชคดีก็ดีใจด้วยนะครับใครโชคดีใครโชคดีไม่โชคดีก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ก็ วันนี้ลุ้นกันใหม่นะว่าจะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็วันนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับลงในแคปทุกคลิปนะครับเนาะพยายามฟังให้จบ ก็ส่วน FC คนใดที่หาแนวทางไม่เจอนะครับเนาะว่าจะเป็น นอยลาวไทยนะครับเนาะก็ทักมาขอส่วนตัวได้นะครับเนาะ ทักขอส่วนตัวได้ฟรีนะครับเนาะฟรี แต่ก็ย้ำว่าถ้าวันไหนลงคลิปก็จะส่งเป็นคลิปให้นะครับ แต่ถ้าวันไหนไม่ลงคลิปนะครับเนาะลงช่องชุมชนก็จะส่งเป็นโพยให้นะครับเนาะเป็นว่าเข้าใจนะครับเนาะ เข้าใจ ก็ประมาณนี้ ก็วันนี้นะครับเด่น 7 เด่น 6 นะครับเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ไปเราจับทางถูกครับเนาะเด่น 5 เด่น 4 ไปจับคู่ 57 เต็มๆวันนี้เด่น 7 เด่น 6 นะครับ เด่น 7 เด่น 6 จับคู่ให้ก็ถ้า 7 มาก็ 74 73 72 71 ถ้า 6 มาก็ 64 63 62 61 ทวนครั้งนะครับ วันนี้เด่น 7 เด่น 6 ลาวพัฒนานะครับเนาะรอบ2 ทุ่มนะครับเนาะ2 ทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะเพราะจะออกหมู่ออกจ่า เด่น 7 เด่น 6 จับคู่ 74 75 72 71 74 73 นะครับ 74 73 72 71 64 63 62 61 8 คู่นะครับ ให้เน้นไปที่ 8 คู่นี้นะครับ เราเน้นที่ 73 74 63 73 74 63 เน้นให้ 3 คู่นี้นะครับเนาะ ชอบที่สุดในวันนี้เลย ก็มาที่ชุด 3 ตัวนะครับ มีลุ้น 4 ชุดเหมือนกันครับเนาะ นอยกับลาว มีชุด 3 ตัวให้ 4 ชุดนะครับ เผื่อมีคนไหนชอบนะครับเนาะ วันนี้มี 473 474 แล้วก็ 563 564 นะครับ 4 ชุด 4 ชุดนี้เน้นที่ 473 474 แล้วก็ 563 นะครับ 473 474 แล้วก็ 563 เน้นให้ 3 ชุดนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าบ่าวซามพูดไปตัวไหนไม่ตรงกับในโพยนะครับเนาะ ก็ย้ำก่อนเผื่อ FC เข้ามาฟังดู เอ้า ทำไมแอดพูดคำนี้ แล้วทำไมตัวเลขอีกเป็นอีกตัวหนึ่ง บางทีพูดผิดนะครับเนาะ พูดผิดพูดถูก เอาตัวเลขในโพยเป็นหลักเลยเนาะ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ บางทีเห็นตาเห็นอย่างหนึ่ง ปากพูดไปอย่างหนึ่งเนาะ หลงๆ ลืมๆ นะครับเนาะ ก็เอาตัวเลขในโพยเป็นหลักเลยนะครับเนาะ ถูกผิดเป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะ โกหกไม่ได้นะครับเนาะ บางทีทำงานไม่สัมพันธ์กันนะครับเนาะ ตากับปากรีบไปไหนก็ไม่รู้นะครับเนาะ บางทีไม่รู้ตัวนะครับเนาะ ในโพยเป็นหลักนะครับ ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิดนะครับ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนนะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ่ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ตัวเน้นนะครับ ที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟลุกเข้าเนาะ เมื่อวันศุกร์ฟลุกเข้า 57 เต็มๆ วันนี้เผื่อมันต่อเนื่องครับเนาะ เผื่อมันไหลต่อเนื่อง คือ 73 74 63 นะครับ 73 74 63 เป็นตัวเน้นนะครับ จัดไปครับเนาะ เผื่อมันฟลุกเข้าเนาะ พอลุ้นกับเขา ไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นนะครับเนาะ ลุ้นปากเปล่าก็ไม่มันนะครับเนาะ ปากเปล่าไม่มัน ก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ